สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟูโซ่ Dump Truck and Excavator นะครับ วันนี้รับงานหนักครับล้มต้นยูคานะครับ ดูมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนี่ล้มเสร็จไปแล้วครับ ตอนนี้ เจองานหนักเลยครับ วันนี้ใช้โกเบโก้ SK 200นะครับ รุ่น 8 Super XM นะดูครับ มีแต่ต้นใหญ่ ๆ เลย ช่วงนี้งานเริ่มไม่มีแล้วครับ งานอะไรก็ต้องทำครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับ สูงครับ โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเวลาถ่ายเลยเพราะว่าขับเองนะครับนี่ครับรถเราจอดแล้ว พักผ่อนนิดนึงก็จะไปขุดร่องน้ำกับวางท่อต่อนะครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้ ฝั่งนี้ครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ต่ออยู่ขาเต็มนะครับนี่ครับกวาดให้เรียบร้อย เจ้าของจะปลูกต้นไม้ครับตรงนี้ เจ้าของเป็นตำรวจเกษียณครับ รักต้นไม้ เอาต้นยูคาออกนี่ครับ นี่ครับต้นยูคาลงนี่ไม่มีแตกนะครับ นี่ครับดู เรียบร้อยครับ ไม่มีแตกมีหักนะครับเนี่ย มีเฉพาะต้นเล็กๆนะ เนี่ยตรงนี้ลงเรือนนะไม่มีล้มโดนนะเนี่ย โอเค เรียบร้อย ปลูกต้นไม้เต็ม บริเวณนี้ก็โอ้โหเป็นป่าอย่างดีเลยเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ต้นไม้พวกนี้เจ้าของว่าให้เอาไว้นะครับก็เราก็เอาไว้ตามที่ เจ้าของเขาแจ้งมานะครับ ตอขุดออกหมดครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ นะครับตอ ฝั่งนี้ก็มีครับนี่ตอเอาขึ้นมานะครับเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ